หนึ่งอาคารถ้าท่านมาเที่ยวที่ลอนดอนแล้วพลาดไม่ได้สำหรับ look ของผู้รับเหมา ไม่ว่าจะเป็นด้านสถาปัตยกรรมหรืองานก่อสร้าง Lloyds Building ที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับรางวัลเมื่อปี 1988 ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความสำคัญที่ใจกลางลอนดอนได้รับรางวัลเมื่อ 30 กว่าปีก่อนท่าน ที่ทุกท่านเห็นเป็นท่อเรียงราย ขึ้นไปแนวดิ่งแนวนอนทั้งหมดนี้เป็นท่อทุกอย่างที่ปกติเนี่ยจะอยู่ในฝ้าเพดาน หรือในช่องชาร์ปต่างๆ ถูกไหมครับ แต่สถาปนิกที่นี่เขาดีไซน์ให้ท่อพวกนี้มาอยู่นอกอาคาร เพื่อที่จะทำให้อาคารภายในดูโล่งเรียบ plain ที่สุด แล้วเอาสิ่งที่เลอะเทอะสกปรกมาไว้ให้คนที่อยู่นอกอาคารเห็น ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะ เราใช้สอยในอาคารเราก็อยากได้พื้นที่ที่สวยสะอาดมากที่สุด แล้วเอาของที่ไม่งามให้ชาวบ้านเขาดู <laughs> นี่เป็นแนวคิดของตึกนี้ แล้วแม้กระทั่งลิฟต์ก็ถูกเปลือยโล้น ไม่มีแผ่นอะไรปิดทั้งสิ้น ก็จะเห็นลิฟต์ขึ้นลง เห็นท่อลมท่ออากาศ ช่างชอบมาก ๆ เพราะ service ง่าย ทุกอย่างสามารถ clean out ด้านนอกอาคารได้ทั้งหมด Lloyds Building เป็นอาคารของบริษัทประกันภัยที่มีชื่อเสียงมากว่า 300 กว่าปี นี่ก็ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดคนเปลือย system ระบบทุกอย่าง sanitary งานระบบสุขาภิบาล งานระบบประปาแล้วเนี่ยเขายังเปลือยสีผิวของโครงสร้างด้วย โชว์ความดิบเถื่อนของคอนกรีต และมาเล่นในเรื่องของ shape ของการหล่อคอนกรีตให้สวยงาม เป็น pattern ต่างๆ แม้กระทั่งเสาก็เป็นลักษณะฟอร์มกลม หล่อคอนกรีตแล้วจี้จนเรียบเนียนไม่มีการฉาบใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างต้องเป็นสัจจะวัสดุไม่มีสิ่งอื่นเจือปน บันไดเป็นหินแกรนิตก็เป็นหินแกรนิตโดยที่ไม่ต้องทาเคลือบท่านดูใกล้ๆนะ เจียเสร็จคือจบสแตนเลสประกอบเข้ารูปคือจบ สีเสา สีเหล็ก อย่างมากก็แค่ทาสีกันสนิม ไม่มีการทาสีจริง สีผิวคอนกรีตถูกจี้จนเรียบเนียน ท่านจะเห็นเม็ดทรายของอังกฤษใกล้ๆ ท่านเห็น texture ของผิวคอนกรีต เขาใช้ทรายละเอียดกับหินกรวด เบอร์เล็กๆ ในการหล่อคอนกรีต ถอดแบบออกมาอย่างไรจบอย่างนั้น เหล็กคือเหล็ก โบคือโบ โครงสร้างต่างๆ ถูกยึดท่อดักไว้หมด เป็นงานดีไซน์ที่ค่อนข้างลงตัว มองไกลๆตึกนี้เหมือน robot ก็ว่าได้นะท่าน ทางขึ้นครับ ผนังถูกสร้างโดยใช้สแตนเลสบิดโค้ง curve เป็นทางเข้ารีดเข้าไป เป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างสุด ท่านใดที่เป็นสถาปนิกและวิศวกรท่านมาถึงลอนดอนแล้วท่านต้องมาดูตึกนี้ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองของการเลือกใช้วัสดุ และการเลือกทำโครงสร้างที่น่าสนใจมากๆ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ จากงานระบบที่เราต้องปิดบังซ่อนเร้นอยู่ในผนังอยู่ในฝ้าเพดาน แต่กลับต้องมาถูกเปลือย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องประณีตดูแล้วก็น่าจะยากกว่าการทำผนังแบบทั่วไปด้วยซ้ำนะครับ เป็นเรื่องของวิศวกรรมล้วนๆนะครับ ฝั่งนี้ท่านจะเห็นว่าเป็นห้องของสำนักงานแต่ละยูนิต เหมือนหลุดไปอยู่บนโลกอวกาศ ห้องถูกแบ่งเป็นคิ้วล็อกๆขึ้นไปอย่างชัดเจน แม้กระทั่งกันสาดนะครับ ก็ถูกดีไซน์ให้เป็นการแขวน ท่านจะเห็นว่ามีจุดยึดรั้งไปที่เสาที่คอลัมน์หลักก็จะถูกดึงรั้งขึ้นไปออกมาเป็นท่อออกมานอกอาคาร ยื่นยาวประมาณ 15-16 เมตรได้ ตึกนี้เขาพยายามที่จะสื่อสารถึง skeleton หรือว่าโครงกระดูกของตึกได้อย่างชัดเจน ทำเสากลมให้ล้อกับระบบท่อแอร์ท่อลมไปจนถึงด้านบนสุดของอาคาร แม้กระทั่งห้องหรือ ramp ที่เป็นทางลาดของชานพักบันไดก็ถูกล้อให้เป็นทรงกลม ทรง curve ไปเป็น step pattern ทุกชั้น ดูเหมือนเครื่องจักร ถ้าอยู่ไกลๆท่านจะเห็นชัดนะครับว่าท่อแอร์ได้พุ่งเข้าไปสู่ชั้นแต่ละฟลอร์ แล้วท้ายสุดท่อพวกนี้จะถูกรวบขึ้นไปที่ Cooling Tower หรือเครื่องทำความเย็นอยู่ด้านบนดาดฟ้า ไปทำความเย็นแล้วเอาอากาศเย็นลงมา return ใหม่ บทสรุปของอาคารนี้ก็อยากให้ทุกท่านมองในเรื่องของสถาปนิกคิดนอกกรอบ ถ้าพูดถึงในเรื่องของสถาปัตยกรรม งานวิศวกรรม หรือผู้รับเหมาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ imagination หรือจินตนาการของท่านทั้งสิ้น โลกนี้สามารถทำได้ทุกอย่างครับ ถ้ามีปัจจัยในเรื่ององค์ความรู้ ปัจจัยงบประมาณถึงความใส่ใจความรักในวิชาชีพ เราสามารถสร้างได้ทุกอย่าง ผมเลยอยากให้ท่านได้มองเปิดใจว่าคอนกรีตไม่จำเป็นต้องฉาบ เหล็ก ไม่จำเป็นต้องทาสีเคลือบเงาอย่างเดียว แผ่นสแตนเลสก็มาทำเป็นผนังของห้องได้ หรือแม้กระทั่งงานระบบที่ดูเลอะเทอะที่เราไม่อยากจะมอง มันก็ถูกนำออกมานำเสนอได้ และนำเสนอได้อย่างน่าสนใจสวยงาม ทุกอย่างอยู่ที่ความใส่ใจความรัก แล้วก็จะเกิดเป็นสถาปัตยกรรมที่สื่อถึงความสำเร็จอย่างที่ตั้งตรงนี้มากว่า 30 กว่าปี ก็คือ Royce Building ที่นี่